พ่อแม่พี่น้องเลยเปิดภาพมากันเนาะน้องปูปลามาใส่อีด่านะ
มาแต่ลิง
อ่าสำบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าน้ำมันรถเบิดบ่หยังกันนะ
บ่
มาทางไหนปะเนี่ย
อ่าเตอ
เออได้รอรถงามอีนี้ปะเนี่ย
เนาะ จอดก่อนจอดก่อน เป็นหยังคือชุกเอานี่
เขาจูงมันซื้อๆ
ฮะ
เขาจอดล่างตีนเขา
จอดล่างตีน อ๋อเรียกว่ารถน้ำน้ำมันรถเบิดนะ
มันยัง
แต่
ต้อง
พากันมาแต่ใช้อันนี้นะ
มาแต่กินมาต้อง
อ๋อบ่ได้เห็นแต่ดุนเนาะ
เลย
แล้วไปโฮมบ่อยู่ไสบ่บ่ทาสิ
มา
จอดคุยน้ำนี่อยู่ไส โฮมบุญบ่
โดย
ไปซะเดี๋ยวบ่ทาไปเอารถก่อน พากันมาแต่ใช้อีด่านี่
กินมาต้อง
หมักต้อง
โดย
อ๋อแต่
หอนเด้
อัดสามเลยบ่นี่
แมนตัวน้อยได้อยู่
บ่ อ๋อยางรถยังน้อยกักแท้นี่ บ่
หืม
ยางรถแต่งบ่นี่ ขี่ทางไงตำรวจจับได้นี่
โอ้หังกระใส่กุ้งแม่คืนเนาะ
อืม บ่กินข้าวแล้วบ่อีหล่ะ
กินแล้ว
อ๋อแต่ บ่เห็นแต่เฮิน ซิวสอนสาวป้า
น้อยแล้วน้อยกว่าเก่าแล้ว
จักจักปีอันน้องผู้บานเดี๋ยวนี้
สิบสามยังไม่หอดสิบสี่
น้องมอสิบสี่ครับ
ยัง
อ
วันเกิดน้องพันหอืดครับ
ม น้องมอสิบสี่
มานั่งสิละ
พี่มานั่งเฮียง
อ้า หมด
มุดบ่
นั่งนี่นี่นี่
ป้าจ้ะ
ฮะ ครบอีกแล้วเห็นไหม
บ่เห็นแต่โดนเนาะน้องบาสนากับตัวใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเลย บ่ถาว่าจักคนเห็นว่าคือน้องปูปลาแท้สุกรถนะว่าแม่นดีๆ
ไว้หมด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  อีกแล้ว อีกแล้ว
น้องวาสนาใช้ว่าเมื่ออยู่นะพ่อ
มาแล้ว
บ่ทากะ
มามือใดน่ะ
มาโดนเนาะ
อืมบ่ทา
เป็นยังไงเมื่ออยู่นะพ่อน่ะ เพิ่นตี
น้อย
ยังสิเมื่ออยู่นะเพิ่นอีกอยู่บ่ หลาบแล้ว
ตัดผมกันเนาะ
<laughs>
ชุง
โอ้ยเนาะจักจะว่าจังไดพี่น้องเลย
บ่ทาเข้าไปหา ไปดีน้ำเจ้ากันนี่ไปดบ่เห็นเจ้า เขาไปเยี่ยมยามน้องๆปูปลาก่อนมาเห็นแต่
เห็นว่าแม่น้อง
เห็นอยู่เห็นแต่แม่เจ้า
แม่เจ้า
อ๋อ
เราจมขินฮอดอยู่ ไปแต่เหิงยังบ่เห็นมาว่ะได้กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำอยู่ไสเด้ว่ะ
กินไว้ล่ะ
กินแล้วเขาต้มหมี่ซื้อหมี่มาต้ม
อืม
ตอนนี้ยังบ่มาอยู่ว่ะ
มาได้เขาหลีรวมนี้แหละ
เนาะมุดมันจักไง
หมดงามที่บอก
อ๋อ
ปีนี้สิเข้าอยู่บ่โรงเรียนปีนี้ บ่เข้าแล้ว อย่าแล้วเนาะ
อืม
ไปเฮ็ดจังไดคือว่าเปลี่ยนล้องามแท้บัดนี้รถนะ
อืม
ซื้อเอาบ่หรือว่าเปลี่ยนน้ำหมู่นี่
ซื้อรอแม่กินก่อน
อืม
ล้อแม็กอยู่เฮือนพุ่นเนาะยังบ่ทันขายแม่นบ่ล้อแม็กนะ
ล่มบ่ พาล่มบ่นี่น้องปูปลาพาล่มบ่คือคือปลูก
ฮะ แต่โดนแล้วตั้งแต่ลูกแม่อุตส่าห์เฮ็ดล่มตั้งแต่ โอ้ยเป็นปีแล้วบ่
อืม
อารมณ์มันจะโดนนั่นเนาะ
โดย
คอยไปคอยมาได้ล่ะเฮ้ยบ่ทายังกันนี่น่ะ
เกิดบังคับ
เกือบจนขาดเฮ็ดบอลนะ อ้าแต่ขันค่อยๆนึงนะฮะ กับช่วงนี้ทางมันกับทางมันหมื่นหนึ่งมากกับเจ้าบ่ฮู้ได้ว่ามัน
เฮาบ่
มันมีขุมเพราะว่าน้ำมันเต็มถนนเด้
มื่นมื่นนั่น
อันผู้น้อยๆเสียลายนี่ชื่อจังไดนี่
หม่ำ
หม่ำจกมกบ่หรือว่าหม่ำดาละ
มันจุก
ห่วยหม่ำจกมกดาราตลกได้ล่ะ
<laughs> อ่า
<laughs> อุ้ยพี่น้องหม่ำจกมกบัดนี้ ตลกเป็นได้หม่ำจกมก
มันมันมื่นก็ขับไวอะมันเศร้ามันบ่ลง
อืมเข้าไป
ขับช้ามันลง
กิน กินบ่หมักลำไยบ่ถ่ายซื้อหมักลำไยมา เอาบ่
โอ้ยกินอยู่
เด้อเอาลำไยมาให้กันเด้อ
ป้าหมดใจหอดแขน
หมุนงาม
นี่เป็นพอดี
ที่บ่ทาไปอัน แม่กินเพอรถพอดีซื้อหมักลำไย
ลุงของกำไพคือบ่เห็นโดน
บ่เห็นโดนค่าดำนา
อ๋อแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
หลังนี้พอ
ทำบ่แล้วก็จะมาฮุบไปดำนาซอย
ปั่นกันกินเด้ออีหล่ะ
ดำนาสิบสี่มื้อนึงแล้วแหละ
นะ
โอ้ขอบใจ
เลย
อันนี้ล่ะ
อยากมีตรงนี้บ่ทาผ้าล่ม
อ๋อ
<laughs> ผ้า
เพราะว่าอยู่มันคือเปื้อนแปลก
ผ้าล่มนะ
พารถล้มเฮ้ย ควายได้ลงไปเก็บให้เพิ่นนี่อันหมากลำไยที่มันยังอันนี้วะ
มันบ่ได้บ่ได้ล่มที่ทางแดงที่นอกล่มมันทางอันนั้นทางยาง
ๆอ๋อ
มันอันนั้นมันลื่นซื่อนะบ่แม่นว่าซาว่าล่มหรอก
เฮาบ่เคยล้มมีแต่หมูแล้วพาลูก
อืม อ่าปั่นกันกินเด้อ
โอ้หมดงามป้ามาเลย
อืม
มุนงามตามมาถือกินลำไย สิพากันเมื่อเฮือนเพิ่นบ่บัดนี้ฮะ
โดยสิมากินข้าวซะดอก
อืม
อื ม มาแต่ไสซะนี่ฮะ
กินหมักตอก
กินหมักต้องอยู่ไสน่ะ
เพื่อนเก่ง
มีต้นบ่อยู่หั่นน่ะ
บ่แต่เขาซื้อมากิน
เป็นจังไดล่ะเดี๋ยวนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดยคือเขา
บ่ได้พ้อกับบ่าวถากันตั้งแต่โดน เป็นปีแล้วจักบ่ล่ะปีกว่าแล้วจักบ่
พอ โดย โดยโดนเติบให้แต่เช้าหกแหละมามื้อนั้น
อืม แต่นั่นเนาะ ฮ่าจ้ะ เป็นจังไดยังอันนั่นอยู่บ่ บ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ออกแล้ว
ออกแล้ว อืม
ว่า
คือคือเห็นแม่เจ้าจมอยู่ว่ะ
จม
อืมยังฮ้ายกันคือเก่าบ่เดี๋ยวนี้กับแม่
จัก ให้คือเก่าแล้ว
อืม มีหยังก็พังความเพิ่นได้ได้
โดย
เพิ่นว่าเจ้าไปดินค่ำคืนแม่นดีบ่
ยินอยู่นี่แล้วอยู่นี่จะชันนี่แล้ว
บ่
โดย
บ่ได้อันกินนั่นกินนี่น้ำขาวแล้วว่า อย่ามากินน้ำท่อมน้ำแท่ม <laughs> บ่ได้ได้ล่ะบ่เห็นบ่ที่
ดูดฟอดดูดแฟตติ
แต่
ข่าวเอาลงนะ ลำไส้สอดอิหยังนะเอายังอา
เขาเห็นเขาเห็นอยู่เห็นเขาเอาลงเฟซ
อายุยังน้อยหนึ่งมาเจ้าก็คือ แม่เจ้าก็คือเจ้าเห็นเนาะ
โดย
หนึ่งมากะเจ้าก็ต้องพึ่งพาตัวเองเนาะบอกกันไปเนาะ
แมนสองมาเราเป็นห่วงเจ้า
นำมือสิใหญ่
อ๋อ
เจ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิง
อืม
เฮากะดินน้ำจุเด็กน้อยแล้วสิกินหยัง
เราเอานะ
อืม
เฮาบ่ดินน้ำผู้ใหญ่ดอก
ยันว่าน้องกับน้องบุปผาก็เริ่มใหญ่มาแล้วยันว่าบ้านเมืองเว้าเราว่าอายบ้านเมืองหมูเราว่าเนาะบ่ทา
แม่น
มาเป็นผู้หญิงผู้หญิงเขาต้อง
โอ้น้องบัส
หักนวลสงวนตัวเราว่ะ
น้องวาสนาก็คือบ่ ตัดจะดีแน่บักล่ะผมไผตัดให้น่ะ
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
อ้าวชงหยังอันนั้นน่ะ
สงสงสัย
ฮะ มวนกบลังพังบ่
บ่
ฮะ
ห้องกลัวอันว่า
ไม่ใช่ว่าจะขึ้นฮอดไป
ฮะ
อันว่าทหารเอยิปต์เนาะ
เอ๊ะ
เฮ็ดช่วงผมทหารเอยิปต์ว่ะ ทั้งงอนจงว่าได้หลายนะ
<laughs>
เนื้อลีนี่ฮะน้องวาสนาภายน้ำพ่อกับพ่อตี
โดย
บ่แม่เกิบก็บ่ใส่เนาะบ่มีเกิบบ่บักหล่าน่ะคือจังได๋น่ะเกิบบ่มี
โดย
ทิม
อ้าเนาะ
ช่วงนั้นแม่ซื้อให้ก็ทิม
ทีม
จักไปลิ้นแล้วก็ปะ
อืม ไปดินมันปลาเลยติ
โดย
อีแม่ว่าสิซื้อให้มันเฮอใหม่อยู่
อืม เฮ้ยน่ะ
อืมฮ้อนเด้อวะฝนตกเช้าคันฮ้อน
ฝนตกแห้งอยู่บ่ทางนี้
ฝนตกดีเนาะทางนี้
โดยแห้งเลยค่ะแบบเหลื่อมป้อแตก
แห้งอยู่เนาะ ผ้ากระแตกตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
อืม
เลย
กลับกลางค่ำกลางคืนก็ ขี่รถขี่ลางก็ย้านนี่ได้ไปไหนไปหันไปนี่เนาะบอกกันไปเนาะ
แม่น
ไปทางไกลบ่บ่กล้าคันขี่แถวนี้กล้าอยู่
อืม อืม
สอง
เจ้าขี่ออกอยู่บ่อันทางอันทางใหญ่นี่
กลางเว็นออกกล้าอยู่
อืม คอยไปคอยมาเนาะหนึ่งมากะถ้าคือว่าเว้าแท้นี่ อายุส่ำนี้ปกติเขายังบ่ทันให้ขี่เด้ ยังยังอายุยังน้อยอยู่เนาะบ่คำไผเนาะ
แม่น
หาสิบสามปีเนาะถ้าคือเว้าตามกฎเนาะ
เฮาผัดตัวใหญ่เด้เฮาเฮาบ่เชื่อบอกคนสามกะ
กฎระเบียบเนาะ ถ้าขี่น้ำมันนอกของนาเฮาอยู่ฮะอยู่หัวอยู่สวนขี่ได้ถ้าออกทางยางนี่ว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่มานี่โอ้ย ยากเด้
โอ้ หมดงาม
หมดงามบ่
ไหน
มึงงามตามมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้
แต่ว่ามันเอา
อืม โอ้โอ้โอ้เอาไปอยู่โอ้ หมดงามเนาะ ฝนตกเด้ฝนยังสิตกเรื่อยอยู่นี่
มึงงามออก
เอาน้องปูปลาเพิ่นไปใช้อันนี้คือบ่เห็นบ่คนเดี๋ยวนี้บ่
เพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่น
อัน น้องสมโอนี่นะ
น้องใส
แม่นบ่เนาะ น้องน้องน้ำใส
โดย
เออบ่ทาคือลืมเลยน้องน้ำใส
เพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นเพิ่น
อ้าวเมื่ออยู่บ้านใช่นะ
ทางใดล่ะปากซันบ่ บ้านแม่เฒ่าเพิ่นเด้
โอ้เมื่อเมื่ออยู่เบิดทุกคนนะ
โดย
โอ้ เพิ่นมาอยู่พุ่นนี่เนาะพระจังมาถามมาเห็นปิด
เพิ่นเมื่อเพิ่นได้หาหกเดือนแล้วบ่กลัวอีก
อ๋อพระจังเห็นปิดตะมอมอยู่
เมื่อแต่โดนแล้วเหงาได้ปกติขี่รถไกลเพิ่นห้องใส่
อันนี้
โดย
ปกติน่ะเด้
โดย
อืม
น้องหม่ำจกมก
<laughs>
เออคือหดแห
ไม่ยังคือนอกกี่แห่นะ
มุด
หมดงาม
เก่งปะ
น้องน้องปูปลาคืออั่นบ่ได้ไปหาหน่อไม้นำหน้าบ่อีหล่ะ
โอ้ยเฮาดำจนแล้วนั่นแหละหมดชุกอีกแล้ว
หานำหน้ารับจ้างน่ะ
โดย
เพิ่นให้วันเท่าไหร่อยู่พี่น่ะเจ้าน่ะ
แสนปลาย
แสนปลาย
ของแม่บุญเฮาก็ไปสองเถื่อบ่วะ
เออ ไปพุ่นบ่มันหน้าอยู่ทางบ้านโคกพุ
โดย
อืมม่วนบ่
ม่วนอยู่ไปในหมวดดินจะชั้นแหละไปนำเขาบ่พัด แม่มวย หลายคนอยู่เขาแม่อุษา
โอ
แม่ดว้ง
เออ
เพิ่นมาเอาบ่ไปบ้านไปดำหน้าซอยแม่บุญนะ
เอารถใหญ่มาเอา
จักจักคนไป
ซาวฮอดบ่วะสิบห้า
โอ้สิบห้า
โดยเพิ่นให้คนสองแสน
คนสองแสน
โดย
อืม
ดำอยู่ปีน่ะแสนเจ็ดเฮาดำดำ
มีซ้ำเจ้าดับเพิ่นให้แสนเจ็ด
ให้ซ้ำแสนเจ็ดซ้ำกันหมดเลย
นะสำคัญบ่เลย
อยู่พี่เห็นบ่
แม่น
อืม
ผู้ใหญ่ผู้น้อยแสนเจ็ด
อืม
ขอถือด้วย
ก็ดีเลยเนาะ
อืม
หรือว่า จากเวียก จากงานเนาะบอกกันไปเนาะ
แม่น
ยามนี้ก็คือ ดำนารับจ้าง เบิดแล้วก็ สิน้อยนี่ก็เกี่ยวเขานี่ <laughs> น้องปูปลา
ยามนี่ ขุดจิรอบ่หาหน่อไม้บ่
โอ้ยน้องปูปลาคือบ่ไปหาแบบ สมัครงานทางนี้บ่มีบ่ได้เฮ็ดนั่นมางานขายเครื่องขายหยังแถว
เฮาว่าเฮาสิไปสมัครงานโรงงานตัดหยิบจีนกับเอื้อยหมวยอยู่
อืม
ยังบ่ทันไปเทื่อ
โอ้แต่ว่า เมาถาเห็นหลานเมาถาซ้ำเจ้านี่แหละ สิบสาม สิบสี่ปีนี่แหละ เพิ่นอยู่โรงงานตัดหยิบอันอยู่ อัน
ตัดหยิบจีนเพิ่นบ่เกี่ยว
ตุ๊ก ตุ๊กตาเนี่ย
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้อันน่ะจำกัดอายุ
แม่น
คันว่าโรงงานไทยเพิ่นจำกัดสิบแปดปีขึ้นไป
มันงามน้ำอะไรนี่
อันว่า
โอ้ย
น้ำหนองปูปลามาตลอดมันงามเลยเนาะ
เงินเดือนก็สูงเติบอยู่ได้ตามเด็กสำเด็กน้อยเนาะคือว่า
ล้านปลายสองล้าน
แม่นสองล้านน้อยๆว่ะ
ค่าอันนั้นคันโอกะ สามล้าน
อืม คนออกนำแน่ว่ะคนเขาแน่เขาก็หมองซ้ำกันว่ะ ได้ยินทางหลานบ่าวทาว่า เพิ่นก็เข้าไปโอ้ แต่ยามแลงบ่ได้
โรงงานผัดไอโตบ่
บ่ ตัดหยิบ
โรงงานผัดไอโตแล้วเก้านี่ก็มีว่ะ
ตัดหยิบจักหยิบหยังบ่ฮู้
มีตัดหยิบแล้วก็ ติดสก๊อตอิหยังอย่าง
ติดสกอต อืม ติดสกอตยังน่ะ
สก๊อตอันนั้นนะไอ้ตัวเขาติดเครื่องติดหยังหั้นนะ
โอ้ติดเครื่องติดหยังติ
ที่เครื่องบาโคกสแกนบาโคดเห็นบ่
อืมสกอตตัวมันขาวๆอะนะ
อืมน้องปูปานน้องหมวยอยู่อยู่บ่
โดยอยู่
อืม
เห็นเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่เนาะมา
แม่นบ่มา
น้องมูเด้น้องมูอยู่บ่
บ่
บ่อยู่
โดย
อืมเพิ่น
เห็นเอาม้อยนั่งลิ้นกับแม่อยู่
เพิ่นไปใช้สารน้องมูจ้ะ
ไปไสวะ ลืมเลยเพิ่นไปอยู่ในเมืองเพิ่นบอก
อืม
น้องมูที่ว่าลูกเราขี่จะถ่วยเห็นบ่
โอ้ยฮะบอกไปจักจักเว้าคัก
เอ้า ข่อยก็ได้ยิน
อ๋อ
ได้ยินเขาเจ้าว่าว่าลูกเราขี่จะถ่วย แม่นบ่น้องปูปลา
จากแล้วโอ้ผมบ่ฮู้เลยครอบครัวไปครอบครัวมัน
ข่อยคือว่าคือโหดแท้
ไปไปอยู่ไสอะจังหวะนั้นน่ะ
เอาไปอยู่โรงงานไปเห็นงานก็คือว่ายาแล้วบ่เห็นงานน่ะบ่
อืม
โดย
ว่าเพิ่นไล่ออกแล้วบ่เห็นงานน่ะ
โอ้ย
เราบ่ดุบ่หรือว่าจังไดแหละบ่จักคือกัน
อืม
จังว่า
ว่าจะมาหาเราอยู่มื้อนี้หันบ่พ้อเนาะ เราบ่อยู่ที่น้องปูปลา
กินมันอยู่หวานบ่หวานอยู่บ่
อ้าวชื่ออยู่ไส
ทางอันใกล้บ่อนน้องมีขายนี่น้องมีน้องไม้ขายติดกันเลยห้านที่ว่าเขาเจ้าขาย
ขายเพอขายนั่นเด้ข้าวเปียก
ขายเพอนะ
ขายตำขายหยังนะ
ขายข้าวเปียก
อ๋อ
ติดกันนะ
อืมหลาย
ว่ามันไงเราเองเราอะ
เราปลูกเองอยู่หน้าเราอะงาอยู่นะครับ ลายคักตะวาปีนี่
หลายคนพิมพ์ บัตรอะไรอันสุ
ฮะมาสิบพัน
หาคนพิมพ์
ฮะ
คนพิมพ์หา
อืม
ป
บนสิบห้าที่
นำมาตลอด
อืมอันนี้ไอ้ซื้อมาสิบพัน
นำมาตลอด
ช่วงนี้มันใหญ่หลายปีนี้ ผลดีเนาะ
อยู่พ้นสิบมัดหาเดือมัดสิบห้า
หา
มัดหาพัน
โดย
พ้นสิบถือกว่าได้ดอกว่าท่า
อืม
อืมอืมอืม
อืม อยู่พ้นสิบนี่ เขาชื่อชาพันนี่ได้หลายมัดได้นี่
อืมไปสามารถ
ใครวะ
เหาะเนี่ยเนาะเอาอีดี
แม่มู
ไปทำคืนกะคำนั้นก็บ่ต้องไปได้ทางครัวมันเนาะคำคืนนั่นกะ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะใครกลัวขี่รถหาเราดินได้ด่าเอ้ย
แม่น
เราเดินดินนั่นนี่ใครยังกระเทกเด้
มันขายของออนไลน์เด้ พอได้อยู่
อืม บ่
โดย ใช่
เออ
สุด ไปใส่
ไปใส่เด้
โอ้น้องพัดไปทางไหนเนี่ย
ไว้ที่แบบ
เลยสบายดี้
โอ พี่น้องเอ้ย
ฮะ
ลงทำไม่ได้
ออกข้างนอกก่อนหน่อยชัด
อืม อืม
บ่พัดกับแม่น้องมวยบ่
อืม
โดย
ออกไปซื้อลำไยบ่
อืม
<laughs>
เจ็บท้องเลย
ปีนี้ลำไยหลายพอกินอยู่เนาะพอซื้ออยู่
แม่น
คือน้องปูปลาว่าเต้อยู่พ้นสิบมัดละหาพัน
โดยเขาชื่ออยู่ในตลาด
ตลาดใกล้นี่
อืม
ตลาดโรงเรียนนี่แล้ววะ
อืม
โอ้ แซ่บคือกันกับพี่อยู่บ่ ยันว่าในใหญ่ๆนะ
อ่ะทำนี่ก็พอกินอยู่ซำนี้กันเนาะ
ทำนี่แหล้วเอาไง
อืม
เอาแม่มามีข้าวปลูกบ่
แม่อันว่า พอทากลับไปหาแม่เจ้าก็นี่แม่เจ้าว่าว่า ปูปลาบอกก็บ่ฟังความเนาะไปดินทุกมื้อทุกมื้อแจ้งแจ้งบ่ แม่นดีบ่ล่ะ
มื้อนี้ก็หากะมาว่ะ
แม่นดีบ่
แม่นบ่ ว่าไปตั้งแต่วานนี่หากะมามื้อนี้
ฝนตกเขานอนอยู่ดินจัดชั้นอยู่แล้ว
นอนอยู่ไสน่ะ
นอนทันจริง
นอนเฮือนหมู่บ่
มันเมื่อบ่ได้พะดังแตกต่ำๆเขาเมื่อขับรถเมื่อเอาโก้พอดีเขาลงจากคลอง
อืม เอ้าแม่เจ้าเพิ่นก็มาอยู่นี่บ่อีหล่ะเดี๋ยวนี้นะ
แล้วก็อยู่หัน
มาอยู่แต่โดนน่ะบ่
โดย
ตอนนั้นคือว่าเพิ่นไปอยู่พุ่น อยู่กุทอมน้อยอยู่
จักมันลาวบ่ฮู้เราก็ไปไปมาแล้วมื้ออื่นเราว่าสิ
อืม
โอ้ย
ให้เขาไปส่งบ่
ไปส่งอยู่ไสน่ะ
ตามมาอีก
ไปส่งอยู่ไสอยู่พุคนเก่าแล้วพุ
มันเก่า เลยทางแห้งยากได้ทางบุญขี้ต้มนะพี่
อืม บ่
เฮาพลาดเขาทำเถื่อล่ะ
เราจะไปอยู่ใช้กี่ตมคือ
อืม
พุ่นคือว่าบ่ได้มีเฮือนอยู่
มันอยู่ตูบแหละตามใจเราแหละเรามาก็ได้ให้เราไป
อืม
ตามใจเราเนาะ
เลย
มีแต่นั่นอีหล่ะมีแต่ว่า คือเจ้าใหญ่แล้วเจ้าก็ต้อง เออรู้จักความนั่นนี่นำให้แนวสิ่งใดมันบ่ดีก็บ่ให้เฮ็ดเด้อ นี่ก็คือว่าเจ้าใหญ่จักหน่อยก็ถ้าคือว่าเฮาเอออายุสิบแปดปี
เลย
เฮาอยากไปหาเงินหาคำอยู่ไทยก็ได้บัดนี้ ว่าคือหนึ่งมาเจ้าก็อายุยังน้อยอยู่ อายุสิบสามสิบสี่ปีเนาะ
เราว่าเราจะไปหาเงินได้แม่เจ้านะ
เราว่าจะไปหาเงินปะเราว่ะปะให้เจ้าอยู่เราว่ะ
กรุงเทพพูดเราวะ
ตามใจไปเลย
เราบอกเราว่าดูจะฟังดูบ่
เว้าอยู่ว่า เพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่
หากแต่ว่ายังบ่จักมือใดสิไปเนาะ หาเงินได้ออกบัตรได้นี่ก็ไปแล้วเราอะ
เลย
ป้ารู้แล้วเราอะลูกกับเขาใหญ่แล้วบ่ตายดอกเราอะเนาะบ่ทา
เฮ้ยเขาอยู่ผู้เดียวตะกี้เขายังเอาตัวรอดแหละ
ยังไม่
อืม
อืม
ต้องเวลากินข้าวกินน้ำได้สิล่ะ
ไปเฮ็ดกินเอง
เราไปทวงแต่ผู้น้อยเราอะจักแม่นผู้ได้น้อยนี่นี่
เฮ็ดกินเอง น้องวาสนาได้สิไปนำเราบ่ฮะ
บ่
บ่ไปบ่ย้านบ่ <laughs>
ถ้าแม่ไปอยู่หม้องเก่าบ่ไปนะแม่อีกบ่
บ่
ไปทานนั่นได้ บ่คิดฮอดแม่บ่บ่ให้บ่คิดฮอดแม่
บ่บ่หายดอก
อืม
ใครอยู่ชาวบ้านนี่ ยัดว่าให้อยากไปอีกนะ ไปอยู่หม้องเก่านะ
เนี่ยว่าอันนั้นเนาะ บ่ได้เด้อเฮ้ยเนาะ
ฮ้อนเลย
เอ้าเนาะ มีแต่นี่แหละกับพังควมเพิ่นน่ะอีหล่ะเอ้ย สามเฮานั่นเนาะ สามใหญ่
ด้วย เอ๊ะหมดนะ
สิ่งใดมันบ่ดีก็บ่เฮ็ดหมุดงามเลยนี่
ตามมาตลอด
มาสู่คนใช้ภาษี
เพราะว่าฝนตก ฝนยังสิตกอีกอยู่นี่หมุดงามนี่
โดย
กับหมุดงามสิขึ้นเที่ยงบ่พุ่นเนาะ โอ้ยฝนยังตกเพิ่นว่า
พาเมื่อได้สาวทาเอ้ยฝนตกได้จังหน่อยนี่
เนาะ
เหลือทำเลย
เปียกแท้ได
อ่าโอเคใส่อีละจังไดก็
เลย
คอยไปคอยมาเด้อขี่รถขี่ล่างกันเด้อ
ติดได้อยู่บ่รถน่ะบ่แม่นติดบ่ได้ทำจักอย่างงูนี่
ได้
ยังบ่ติดบ่ได้นะ
เฮาอันนั้นเฮาจอด ทางตีน
อืม
ว่าเชียร์นะพอดีหมดครบบ่ได้ไผ
อืม อ่ะโอเคใจละเมื่อสะเนาะมานี่
โดย
มีจังไดกะ มวยเฮ็ดแนวมันสิ่งที่บ่ดีเลยเนาะว่ากันไปเนาะ
แม่นแม่น
จังไดกะ
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นก็ฮักกะแพงหลายลูกเนาะบ่มีไผดอกบ่แพงลูกเนาะบ่ทา
อืม อืมอ่ะ
โดยโดย
สำบายดีอีละ
โดยอาสบายด
สบายดี
โดย
ี
อ่ะ